การรบต่อเนื่องจากทะเลสู่ฝั่ง การปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก หนึ่งในการโจมตีจากทะเลด้วยกำลังทางเรืออันมีกำลังรบยกพลขึ้นบกที่มากับเรือระบายพลขนาดใหญ่ หรืออากาศนาวี นำกำลังขึ้นสู่ฝั่งข้าศึกหรือพื้นที่ฝั่งที่ข้าศึกยึดครองอยู่ เพื่อยึดที่หมายให้ได้เท่านั้น ไม่มีพื้นที่ให้ถอยกลับสำหรับพวกเขา ทหารนาวิกโยธิน นับแต่ปีพุทธศักราช 2310 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงนำกำลังพลเคลื่อนทัพทางเรือมาขึ้นบก และทำการรบเพื่อกอบกู้เอกราชให้แก่กรุงศรีอยุธยาจนสำเร็จ ถือได้ว่าเป็นการปฏิบัติการยุทธยกพลขึ้นบกครั้งประวัติศาสตร์ของชาติไทย จนถึงการจัดตั้งทหารมารีนที่มีขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2367 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ต่อมาทหารมารีนได้เข้าร่วมในการรบที่สำคัญในสงครามปราบฮ่อเมื่อพุทธศักราช 2427 จนถึงกองพันนาวิกโยธิน หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในพุทธศักราช 2475 กรมนาวิกโยธิน ในพุทธศักราช 2482 และกองพลจันทบุรีที่ถือกำเนิดขึ้นเพื่อต่อต้านกองกำลังอินโดจีนของฝรั่งเศสในกรณีข้อพิพาทชายแดนเมื่อพุทธศักราช 2483 จนกระทั่งปรับเปลี่ยนเป็น หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินแห่งราชนาวีไทยตั้งแต่พุทธศักราช 2532 เป็นต้นมา เกียรติภูมิการรบครั้งสำคัญของทหารนาวิกโยธินเกิดขึ้นหลายครั้งที่สำคัญได้แก่ การต่อสู้ขับไล่กองกำลังอินโดจีนของฝรั่งเศสในสงครามอินโดจีนเมื่อพุทธศักราช 2483 ในนามของกองพลจันทบุรี ที่ฝ่ายเราสามารถยึดพื้นที่ของข้าศึกได้เป็นจำนวนมากก่อนที่สงครามจะยุติลง ยุทธการสามชัยในช่วงปีพุทธศักราช 2515 ถึงพุทธศักราช 2516 ในการต่อสู้ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ภาคเหนือบริเวณรอยต่อ 3 จังหวัด คือเพชรบูรณ์ พิษณุโลก และเลย ที่เข้าร่วมปฏิบัติการกันทั้ง 3 เหล่าทัพ จนถึงยุทธการกรุงชิงในพุทธศักราช 2520 การปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ภาคใต้ พื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่หน่วยเหนือไว้วางใจให้ทหารนาวิกโยธินเข้าปฏิบัติการ ในเขตบ้านนพิตำ ตำบลโรงเหล็ก อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช การผลักดันทหารเวียดนามที่ต้องการจะยึดพื้นที่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านชำราก จังหวัดตราด ในพุทธศักราช 2528 ทั้งนี้ยังมีอีกหลายยุทธการที่เหล่าทหารนาวิกโยธินแห่งกองทัพเรือได้ต่อสู้ด้วยความกล้าหาญเข้มแข็ง อันแสดงถึงความเด็ดเดี่ยวของทหารนาวิกโยธิน เป็นเครื่องยืนยันในความสำเร็จเป็นที่ยอมรับและกล่าวถึงจวบจนปัจจุบัน กำลังรบของกองทัพเรือที่เรียกว่า กำลังทางเรือนั้น กำลังนาวิกโยธินถือได้ว่าเป็นหนึ่งในกำลังรบที่มีส่วนสำคัญ ยุทธวิธีหนึ่งที่อาจถูกนำมาใช้เพื่อการแก้ปัญหาที่อาจเกิดขึ้น คือยุทธวิธีการรบแบบสะเทินน้ำสะเทินบก ที่สามารถทำการรบต่อเนื่องเข้าสู่เป้าหมายบนแผ่นดินได้ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน คือหนึ่งในหน่วยขึ้นตรงของกองทัพเรือ มีภารกิจในการจัดและเตรียมกำลังฝ่ายนาวิกโยธินให้มีสมรรถภาพและอยู่ในฐานะที่พร้อมทำการรบได้ มีผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินเป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบ โดยมีขอบเขตความรับผิดชอบและหน้าที่ที่สำคัญดังนี้ 1. จัดเตรียมและฝึกอบรมกำลังทหารนาวิกโยธินให้มีประสิทธิภาพและพร้อมที่จะปฏิบัติตามภารกิจ 2. ปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก การรบทางบกและการรบพิเศษ 3. จัดเตรียมและฝึกอบรมกำลังทหารนาวิกโยธินเพื่อรักษาความปลอดภัยแก่พื้นที่ตั้งหน่วยทหารของกองทัพเรือณที่ตั้งปกติบนบก 4. ดำเนินการเกี่ยวกับวิทยาการของทหารนาวิกโยธินได้แก่ การกำหนดหลักนิยม การวิจัยและพัฒนา การจัดทำตำราและแบบฝึกเป็นต้น และ 5. ปฏิบัติภารกิจอื่นๆตามที่กองทัพเรือจะมอบหมาย นอกจากนั้นการใช้ขีดความสามารถทั้งปวงที่มีอยู่เพื่อสนับสนุนในการพัฒนาประเทศ การรักษากฎหมายตามแนวชายแดน การปฏิบัติงานเพื่อสนองนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล การช่วยเหลือประชาชน งานอนุรักษ์ธรรมชาติ และการถวายความปลอดภัยแด่ราชวงศ์ รวมทั้งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก็เป็นสิ่งที่หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินดำเนินงานมาโดยตลอด หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินผ่านการพัฒนาเปลี่ยนแปลงมาเป็นลำดับ โดยมีโครงสร้างในปัจจุบันประกอบด้วย กองบัญชาการ กองพลนาวิกโยธิน ศูนย์การฝึกนาวิกโยธิน กรมรักษาความปลอดภัย กองพันกองบังคับการและบริการ และกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยา นอกจากนั้นยังประกอบด้วยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินอันได้แก่ หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษที่ 61 และหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน 411 รวมทั้งหน่วยเฉพาะกิจกองทัพเรือที่เกี่ยวข้องกับหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินได้แก่ กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ และหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้ โดยบัญชาการนาวิกโยธินมีการเสริมสร้างความรู้และความแข็งแกร่งให้กับกำลังพลโดยการศึกษาและการฝึกหลักสูตรต่างๆที่หน่วยจัดทำขึ้นในหลายระดับ ตั้งแต่พลทหาร นักเรียนจ่านาวิกโยธิน จนถึงหลักสูตรนายทหารชั้นสัญญาบัตร รวมทั้งการฝึกหลักสูตรพิเศษต่างๆทั้งภายในและภายนอกหน่วย ด้วยรูปแบบการรบและภัยคุกคามที่เปลี่ยนไป ทหารนาวิกโยธินจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีขีดความสามารถในการรบที่เพียงพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติการรบพิเศษแขนงการลาดตระเวนสะเทินน้ำสะเทินบก รีคอน คือนักรบพิเศษจากกองพันลาดตระเวน หมัดเด็ดของกำลังนาวิกโยธิน และอีกหนึ่งกำลังรบนาวิกโยธินที่ถือกำเนิดมาจากการแก้ปัญหาภัยคุกคามจากลัทธิคอมมิวนิสต์ในประเทศไทย โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่รอยต่อตามแนวชายแดนไทยนั้นคือทหารพรานนาวิกโยธิน ณ ค่ายเทวาพิทักษ์อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี อันเป็นที่ตั้งปกติ พวกเขาอาสาเข้ามาเป็นกำลังสำคัญและยังคงทำหน้าที่อยู่ตามพื้นที่ชายแดนที่รับผิดชอบ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มพูนทักษะและการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้แก่กำลังพล โดยบัญชาการนาวิกโยธินได้จัดกำลังพลเข้าร่วมการฝึกที่มีมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ทั้งการฝึกทบทวนภายในหน่วย การฝึกระดับกองทัพ จนถึงการเข้าร่วมฝึกกับมิตรประเทศ ในปัจจุบันประเทศกำลังประสบกับปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยบัญชาการนาวิกโยธิน เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่มีภารกิจรับผิดชอบในเขตจังหวัดนราธิวาส โดยมีหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือเป็นหน่วยปฏิบัติตั้งอยู่ในค่ายจุฬาภรณ์ โดยยึดถือแนวพระราชดำริ เข้าใจเข้าถึงพัฒนา เป็นหลักในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องตลอดมา ในการทำงานในพื้นที่ถึงแม้จะพบกับการสูญเสีย แต่ทหารนาวิกโยธินทุกนาย ก็ยึดมั่นในคำที่ว่า กายใจชีวิต มอบเป็นราชพลี อย่างที่บรรพชนนาวิกโยธินทุกนาย ได้ยึดถือกันมาโดยตลอด ทหารนาวิกโยธินทุกนายต่างยึดมั่นในความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสิ่งสำคัญที่ประทับอยู่ในจิตใจของเหล่าทหารนาวิกโยธินทุกนาย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่ทหารนาวิกโยธินมาโดยตลอด ทั้งทรงร่วมการฝึกครั้งสำคัญ ทรงเรือใบเสด็จพระราชดำเนินยังหาดนาวิกโยธินในพุทธศักราช 2509 เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมทหารนาวิกโยธินที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงหลายต่อหลายครั้ง และที่ยังตราตรึงดังก้องกังวานอยู่ในหัวใจของทหารนาวิกโยธินทุกนาย ก็คือทำนองเพลงพระราชทาน มาร์ชราชนาวิกโยธิน เกียรติภูมิและการรบตามแบบทหารนาวิกโยธินแห่งกองทัพเรือนี้ ล้วนเป็นที่ประจักษ์ต่อเหล่าทหารหาญทั้งปวง ด้วยคำกล่าวที่ว่า เมื่อได้เป็นนย.สักครั้งไซ จักฝังหฤทัยจนวายปราณ ความหมายที่มีต่อลูกผู้ชายทุกนาย ที่ก้าวเข้ามาเป็นทหารนาวิกโยธิน ซึ่งได้ประจักษ์ถึงความหมายแห่งชีวิต ภายใต้ผืนธงราชนาวีอันงามสง่า ทหารนาวิกโยธินทุกนายถูกฝึกมาอย่างหนัก เพื่อให้มีความเข้มแข็งเหนือกว่าทหารเหล่าอื่นๆ เพราะทหารนาวิกโยธินจะเป็นทหารหน่วยแรก ที่เหยียบลงบนดินแดนของข้าศึก โดยไม่มีพื้นที่ให้ถอยกลับ ชัยชนะเหนือข้าศึกเท่านั้นคือเป้าหมาย สมกับเป็นทหารกล้าแห่งราชนาวิกโยธิน